วันนี้นะฮะก็ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปรีวิว อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็ ล็อกที่มาจาก จังหวัด ระยองนะครับตัวนี้เป็น อีซูเดก้า นะนี่ไฟแนนซ์ของอะไรเงินติดล้อนะครับก็มาตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คถ่ายรูปประเมินราคานะฮะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะราคาเท่าไหร่เพราะว่าลูกค้าอยู่สังขะนะครับก็มาประเมินราคาเดี๋ยวมาถ่ายรูปนะครับ นี่สภาพนี้กระบะยาว7 เมตรกว่าแล้วมั้งนี่ กระบะนี่โคตรยาวเลยอ่ะโว้ผู้หนึ่งยกผู้หนึ่ง เดี๋ยว
คนขึ้นหน้ารถอยู่
อันนี้ ก็ บริษัทของ เฮงลิสซิ่งนะครับก็ประเมินถ้าไม่ตรวจเช็คก็อยู่ 201,000 นะครับถ้าตรวจเช็คก็อยู่ 250,000 นะฮะตัวนี้ ลูกค้าประเมินแล้วแต่ ลูกค้าอยากจัดได้เยอะกว่านี้นะครับก็เลยให้เอก ของเงินติดล้อนะครับมา ประเมินราคา นะนี่ว่าจะได้เท่าไหร่ตัวนี้เป็น คัสซี JCM นะครับคัสซีใหญ่ นะฮะรถเพลาเดียว เครื่อง 6HL นะครับ205แรง6เกียร์นะครับพวงมาลัย power นะครับเปลี่ยนเป็นหัวเดก้ามานะฮะแต่หัวเดก้านี่ก็ อะไรล่ะเราเรียก ลงเล่มเรียบร้อยนะฮะภาษีนี่น่าจะยังไม่ขาดนะแต่ผมแจ้งจอดไว้แล้วล่ะนะครับ นี่ล้อเป็นโลมิเนียมเลยคันนี้ก็ น่าจะเหลือ2คันนะครับที่ยังไม่ได้ขายล็อกที่มาจากจังหวัด ระยองนะมีรถดำนะครับรถดำคันนั้นจัดได้ 430,000นะคันดำๆอ่ะรถดำ2เพลานะครับใครหาจะจัดไฟแนนซ์อยู่ก็ลองมาดู นะฮะเดี๋ยวยกเครื่องยกเช็คหมายเลขคัสซี นะฮะให้ เจ้าของ เจ้าที่นะฮะของเงินติดล้อนะครับที่เขามาตรวจเช็คนะ อันนี้คือจัดได้ทั่วประเทศนะครับจัดได้ทั่วประเทศ ราคาถ้าไม่เอาเยอะนะถ้ามีเงินดาวนะครับก็จัดง่ายๆนะรถเก่าๆห้างๆแบบนี้ จัดได้อยู่นะ ถ้าไม่เอาเยอะจัดได้อยู่นะครับถ้าเรามีเงินสดนะฮะ200,000คันนี้ครับผมตั้งไว้อยู่ 250,000นะถ้าใครมีเงินสดอยู่ 250,000ไม่อยาก ได้เงินไป อะไรล่ะอยากได้เงินไป ลงทุนนะครับเป็นทุนเป็นอะไรก็ นะฮะจัดสัก 150,000หรือ นะฮะก็โอเคอยู่นะฮะแต่ถ้าจะจัดเยอะๆมันก็จะจัดยากหน่อยนะฮะรถ มันต้องดูสภาพด้วยนะครับเขาก็ บริษัทไฟแนนซ์ก็คนนะครับ <laughs> เขามาตรวจเช็คนะฮะ ต้องตรวจเช็คว่าโอ้ยมาถ่ายปีด้วยเหรอถ่ายปีหัวด้วย <laughs> โอ้ ใช่อะปีบ่ปีรถเหรอ <laughs> โอ้ ปีเกมกันเขาเปลี่ยนหัวมานะครับตัวนี้ นะ เอากระบะยาวๆเลยคันนี้นะไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะลูกค้าอยากได้เยอะนะ ลูกค้าอยากจัดได้ ให้มากที่สุดนะครับ ก็ลูกค้าก็ อยากได้ ทุนนะครับไป เผื่อโอนเผื่ออะไรด้วยนะครับมันต้องมีเสียค่าโอนค่าอะไรด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ ราคานี้ราคาเลยนะฮะ ก็เหมือนกันนะครับซื้อสดก็เราก็ต้องเตรียมเงินไว้โอนเหมือนเดิมนะครับ แต่พวกนี้ มันก็ต้องโอนแบบ ทันทีเลยนะครับ อ่ะ ก็ รถคือเครื่องตัวนี้ ในบรรดาเครื่องที่ผมไปซื้อมาคันนี้น่าจะเป็นตัวดีดีดีกว่าเพื่อนล่ะนะครับนี่เป็นกระทะ เรเดียนด้วยนะฮะกระเรเดียน ข้างหน้านี่เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นโล นะฮะ ไปยกหัวยกหัวยกหัว ยกหัวถ่ายรูป นะฮะเอา ก็ว่ากันไปนะครับใครหาอยู่ ไม่รู้ว่าจะจบไหมแต่จัดได้นะรถเล็กรถใหญ่ เดี๋ยวนี้เราก็ต้องพัฒนาขึ้นมา อีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ก่อนขายแต่เงินสดตอนนี้ก็ ต้องหาเงินดาวบ้างนะครับเงินอะไรล่ะไม่ใช่เงินดาวเงิน <laughs> จัดไฟแนนซ์ให้ได้อยู่นะเป็นเครื่องโฮเทล รอบมันต่ำนิดนึงนะครับเลยสั่นเหมือนผีเข้า205แรง นะ ไฟแนนซ์ก็ถ่าย หมายเลขเครื่องป่ะ หมายเลขเครื่องนี่ครับ โอ้ เนี่ยหมายเลขเครื่อง เห็นปะ หมายเลขเครื่อง 6HL จะอยู่ด้านซ้ายเหมือน 6HE นะฮะ หมายเลขคัสซีจะอยู่ตรงพุ้นเลย เดี๋ยว
ตั้งสี่อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม หมายเลขอะไรเนี่ย เห็นปะ เออ รถคือใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้แต่ไม่รู้ระบบไฟนี่ออก น่าจะออกเยอะกว่าทุกคันนะครับที่ ซื้อมานะ เห็นไหม เห็นปะ แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
สาร สาร ใส่ละ เอาไปเก็บไปเก็บ เอาไปเก็บ เจ้าจอดดีๆตัวนะ ฮะ ใครจะไปทำเทรลเลอร์ทำอะไรก็ได้ฮะ ฮะ ไปครับไปเก็บ นี่จอดนี่ก็ได้พี่ นี่จอดนี่จอดข้างหน้าเลยเนี่ย เอา ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ งบน้อยก็อยากจัดไฟแนนซ์ก็ลองมานะฮะมาดูครับมาคุยกันนะฮะต้องคนสนใจจริงๆนะครับผมว่า มันเวลาเราเช็คเครดิตเดทอะไรก็ไม่อยากรบกวน พนักงานเท่าไหร่นะฮะว่า เวลาเขาออกมาก็มันมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ไม่อยากรบกวน เจ้าที่เขา เท่าไหร่นะฮะ เอา ใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับคันนี้นะฮะหรือหลายๆคันก็มาคุยกันนะครับ รถบัสก็จัดได้แต่ต้อง คุยกันหลายอย่างนะฮะว่าจะอย่างไร นะฮะ เนี่ย จอดโอ้โหเต็มลำเลย จอด มันมีเบรกมือเบรกอะไรไหมนะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ